ไดอารี่บางเล่มไม่ได้ถูกเขียนขึ้นเพื่อบันทึกความทรงจำที่สวยงาม แต่กลับเต็มไปด้วยเรื่องราวที่เจ้าของอยากจะลืม สวัสดีครับ ขอต้อนรับผู้กล้าทุกท่านเข้าสู่รายการ The Horror Story Podcast ที่จะเปิดบันทึกหน้าสุดท้ายของประสบการณ์สยองขวัญ กับผม เอ ครับ สำหรับค่ำคืนนี้ เราจะย้อนกลับไปในสถานที่ที่หลายคนคุ้นเคยเป็นอย่างดี หอพักนักศึกษา สถานที่ที่เต็มไปด้วยมิตรภาพ ความฝัน และบางครั้งก็มีความลับที่ซ่อนอยู่ในทุกซอกทุกมุม เรื่องราวในคืนนี้ถูกส่งมาจากคุณ น้ำ อดีตนักศึกษาที่เรื่องราวของเธอมีชื่อว่า รูมเมทที่หายไป เอาละครับ ถ้าคุณพร้อมแล้ว ปิดไฟ แล้วมาฟังเรื่องของเธอ พร้อมๆกัน คุณน้ำเป็นนักศึกษาปี สาม และเธอมีรูมเมทอีกคนชื่อว่าคุณฟ้า คุณฟ้าเนี่ยได้เรียนจบไปแล้ว สอง ปี เธอได้มีงานทำใกล้ๆที่พักของตัวเอง คุณฟ้าเนี่ยเขาเป็นคนใจดีมากเลยคนหนึ่ง พูดจาไพเราะ และขยันเป็นอย่างมาก ทั้งสองเนี่ยช่วยกันแชร์ค่าห้องทำอะไรต่างๆ ด้วยกัน สาม ปี จะมีอยู่วันหนึ่งที่ทางมหาลัยของคุณน้ำได้มีกิจกรรมรับน้องใหม่ คืนนั้นคุณน้ำก็กลับดึกเวลาประมาณเกือบเที่ยงคืน พอกลับได้ถึงหอก็มีคุณฟ้านั่งรออยู่ข้างหน้าห้อง โดยเวลาที่มันดึกมากแล้ว คุณน้ำได้ถามคุณฟ้าว่าทำไมยังไม่เข้าห้องนี่มันดึกมากแล้วน่ะ คุณฟ้าได้ตอบไปว่า ตนได้ลืมกระเป๋าไว้ที่ทำงาน กุญแจก็อยู่ในกระเป๋า ก็เลยเปิดห้องไม่ได้ ก็เลยต้องรออย่างเดียว คุณน้ำได้ถามขึ้นว่า แล้วทำไมพี่ไม่โทรหาหนูล่ะ ปกติเลิกงานตั้งสองทุ่มเลยนะ นี่พี่รอมา สามสี่ ชั่วโมงเลยนะ คุณฟ้าได้ตอบกลับไปว่า ก็ของของพี่อยู่ในกระเป๋าไง ก็เลยโทรไปไม่ได้ จะกลับไปที่ทำงานเพื่อไปเอาก็ไกลมากเลยด้วยอีกทั้งพี่เหนื่อยละ เพราะงั้นเปิดห้องเถอะ พี่จะไปนอน คุณน้ำก็สงสัย ปกติคุณฟ้าไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน คุณน้ำก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เขาก็คงเหนื่อยจากงานมาปกติแหละ คุณน้ำก็ได้เปิดประตูเข้าห้อง มีจังหวะหนึ่งที่ทั้งสองได้ชนกัน คุณน้ำกลับรู้สึกว่าตัวของคุณฟ้าเย็นมาก คุณน้ำก็คิดว่า เขารอข้างนอกมา สามสี่ ชั่วโมง จะเย็นก็ปกติแหละ ตนไม่ได้คิดอะไรมาก พร้อมเข้าห้องทำธุระส่วนตัวตามปกติ หลังจากที่คุณน้ำทำอะไรเสร็จสรรพก็ออกมา เห็นคุณฟ้าได้นอนไปแล้ว แต่คุณฟ้าดันเห็นปากของคุณฟ้าซีดมาก ตนเลยถาม ฟ้าว่าไม่สบายหรอพี่ แต่กลับไม่มีเสียงตอบกลับ คุณน้ำก็ไม่ได้ถามซ้ำ เพราะกลัวว่าไปรบกวนเวลานอนของคุณฟ้า คุณน้ำก็ได้เข้านอนตามปกติ เช้าวันต่อมา คุณน้ำตื่นมาเรียกว่าเช้ามากๆ ตนก็ได้เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวตามปกติ แต่หลังจากที่ออกจากห้องน้ำกลับพบว่าคุณฟ้าไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว คุณน้ำก็ไม่ได้คิดมาก คงจะรีบออกไปที่ทำงานแหละ คุณน้ำก็ได้ใช้ชีวิตไปเรียนตามปกติ ตกดึกก็กลับจากมหาลัย เวลาก็สามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม แต่กลับเห็นพี่ฟ้ารอหน้าห้องเหมือนเดิม พี่ฟ้าได้ถามคุณน้ำว่าทำไมกลับดึกจังล่ะ ถุงอะไรละนั่น คุณน้ำได้ตอบไปว่า อ๋อ พอดีไปตลาดมาน่ะ ก็ซื้ออะไรติดมือมานิดหน่อย ช่วงเย็นยังไม่ได้กินอะไรเลย ว่าจะกินแก้หิวสักหน่อย คุณฟ้าได้บอกคุณน้ำว่า เปิดห้องได้แล้ว พี่อยู่ข้างในมันหนาว คุณน้ำก็เปิดห้องก็เข้าห้องตามปกติ คุณน้ำก็ได้ทักถามคุณฟ้าไปว่าทำไมพี่ดูซีดๆจังช่วงนี้ไม่สบายหรอพี่ แต่กลับไม่มีเสียงตอบกลับ คุณน้ำก็ไม่ได้ถามซ้ำเพราะกลัวว่าไปรบกวนเวลานอนของคุณฟ้า คุณน้ำก็ได้เข้านอนตามปกติ เช้าวันต่อมา คุณน้ำตื่นมาเรียกว่าเช้ามากๆ ตนก็ได้เข้าห้องน้ำทำธุระส่วนตัวตามปกติ แต่หลังจากที่ออกจากห้องน้ำกลับพบว่าคุณฟ้าไม่ได้อยู่ในห้องแล้ว คุณน้ำก็ไม่ได้คิดมาก คงจะรีบออกไปที่ทำงานแหละ คุณน้ำก็ได้ใช้ชีวิตไปเรียนตามปกติ ตกดึกก็กลับจากมหาลัย เวลาก็สามทุ่มเกือบสี่ทุ่ม แต่กลับเห็นพี่ฟ้ารอหน้าห้องเหมือนเดิม พี่ฟ้าได้ถามคุณน้ำว่าทำไมกลับดึกจังล่ะ ถุงอะไรละนั่น คุณน้ำได้ตอบไปว่า อ๋อ พอดีไปตลาดมานะ ก็ซื้ออะไรติดมือมานิดหน่อย ช่วงเย็นยังไม่ได้กินอะไรเลย ว่าจะกินแก้หิวสักหน่อย คุณฟ้าก็ได้บอกคุณน้ำว่า เปิดห้องได้แล้ว พี่อยู่ข้างในมันหนาว คุณน้ำก็เปิดห้องก็เข้าห้องตามปกติ คุณน้ำก็ได้ทักถามคุณฟ้าไปว่าทำไมพี่ดูซีดๆจังช่วงนี้ไม่สบายเหรอพี่ แต่กลับไม่มีเสียงตอบกลับ คุณน้ำกลับเดินไปนั่งที่โต๊ะในห้อง พร้อมบอกว่า มานั่งสิ พี่หิวเหมือนกัน คุณน้ำก็เอะใจว่าทำไมเรื่องที่ถามไปพี่เขาไม่ตอบเลย ด้วยความเกรงใจคุณน้ำก็ไม่ได้ถามซ้ำ พร้อมกลับไปนั่งแล้วแบ่งของกินให้คุณฟ้า ทั้งสองได้กินหม่าล่าที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเผ็ดมาก แต่โดยปกติคุณน้ำเป็นคนที่กินเผ็ดอยู่แล้ว ก็ยังมีเหงื่อแตก แต่คุณฟ้ากลับกินได้แบบไม่รู้สึกอะไรทั้งสิ้น ทั้งที่ตนกินเผ็ดไม่ได้เลย แถมยังบอกคุณน้ำอีกว่าทำไมรู้สึกว่ามันจืดจัง คุณน้ำที่ได้เห็นคุณฟ้ากินไปหมดแล้ว ตนเองก็สงสัย ปกติพี่ไม่กินเผ็ดนี่ แล้วทำไมถึงกินหมดอีกทั้งไม่เผ็ดอีก การไม่สบายนี่มันถึงขนาดที่ไม่รู้ถึงความรู้สึกเผ็ดเลยเหรอ คุณน้ำได้บอกคุณฟ้าไปว่า พี่ไม่สบายหนักแล้วมั้ง ควรไปหาหมอได้แล้วนะ ขนาดหนูกินเผ็ด แต่หนูก็ว่ามันเผ็ดมากแล้วนะ คุณฟ้าได้ตอบไปว่าช่างเถอะ อยู่สักพักเดี๋ยวก็ดีขึ้นแหละ พร้อมกับลุกขึ้น แล้วไปนอนเลย คุณน้ำที่เห็นอย่างนั้นก็ว่ามันแปลกไปแล้ว โดยปกติหลังจากที่ได้กินอะไรด้วยกัน คุณฟ้ามักจะทำความสะอาดอะไรทุกอย่างด้วยตนเองเสมอ แต่วันนี้กลับแปลก อีกทั้งยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันอีก ตนที่เห็นอย่างนั้น ก็ไม่ได้พูดอะไร พร้อมทำอะไรเหมือนทุกคืนแล้วเข้านอน และเช้าวันต่อมา คุณฟ้าก็หายไปเหมือนเดิม ทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตตามปกติได้ถึงหกวัน เหตุการณ์อะไรทุกอย่าง ที่เจอก่อนหน้านี้ก็เหมือนเดิมทุกวัน คุณฟ้ารอหน้าห้องอะไรเหมือนเดิมทุกคืน และทำอะไรเหมือนเหมือนเดิมทุกคืน อาบน้ำแปรงฟัน เข้านอน หลังจากวันนั้นผ่านไป คุณน้ำก็ได้ไปเรียนตามปกติ และกลับจากมหาลัยก็ดึกพอสมควร กลับเหมือนปกติ แต่ระหว่างทางที่กำลังจะขึ้นห้องไปนั้น ก็มีสายเข้า คนที่โทรมาก็คือแม่ของคุณฟ้า น้ำก็รับสายของแม่ เสียงแรกที่ได้ยินคือเสียงแม่ของคุณน้ำร้องไห้สะอึกสะอื้น พร้อมถามคุณน้ำว่า หนูรู้หรือยังว่าฟ้าได้เสียชีวิตแล้ว คุณน้ำถึงกับตกใจ ฮะ เสียเมื่อไหร่คะแม่ แม่ตอบไปว่าหกวันได้แล้ว แล้วคุณฟ้าเสียได้ยังไง แม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชาวบ้านระแวกนั้นเห็นศพของฟ้าลอยเหนือน้ำ จึงได้แจ้งหน่วยกู้ภัยไป คุณน้ำที่ได้ยินอย่างนั้น เรียกได้ว่าช็อกค้างไปเลย และวางสายท่านไป พร้อมคิดไปว่า แล้วที่พี่ฟ้าอยู่กับเรามาโดยตลอดนั่นคือใคร ตนที่ได้รู้เรื่องนั้นก็เดินเดินขึ้นไปที่ห้องเหมือนปกติ และมีความกลัวแอบแฝงอีก อีกทั้งยังเห็นพี่ฟ้านั่งรอห้องเหมือนเดิม คุณน้ำก็ได้เดินเข้าไปที่ห้อง หน้าห้องด้วยอาการสั่นๆ และกลัว แต่รอบนี้คุณน้ำไม่ได้ทักถามคุณฟ้าแล้ว ได้เปิดประตูให้คุณฟ้าเข้าไป คุณฟ้าได้เข้าไปในห้องได้สักพัก แต่คุณน้ำกลับยืนอยู่หน้าห้อง ยืนช็อกกับสิ่งที่ตนเห็น อยู่ดีๆ คุณฟ้าได้พูดขึ้นไปว่า ทำไมไม่เข้าห้องล่ะ คนจะนอน เข้ามาได้แล้วจะยืนรอใครล่ะนั่น คุณน้ำที่ได้ยินอย่างนั้นก็เดินเข้าไปพร้อมน้ำตา ร้องไห้สะอึกสะอื้น พร้อมไปนั่งตรงเตียงที่คุณฟ้านอน แล้วพูดขึ้นมาว่า พี่ พี่สบายดีไหม แต่กลับไม่มีเสียงตอบรับ จู่ๆคุณน้ำได้พูดขึ้นไปว่า พี่ขอบคุณนะ ช่วงเวลาดีๆ ที่มีให้หนู และคอย support หนูทุกอย่าง หนูอาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง อาจจะจุจี้กับพี่บางเวลา แต่หนูก็รักพี่เสมอมา ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่มอบให้หนู แต่พ่อแม่ของพี่ท่านบอกหนูแล้วว่าพี่เสียแล้ว พี่ควรกลับไปหาท่าน คุณน้ำได้พูดด้วยเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฟ้าที่ได้ยินคุณน้ำพูดอย่างนั้น ก็ได้ลุก แล้วไปกอดคุณน้ำและพูดว่า ขอบคุณนะที่ช่วยบอกให้พี่รู้ตัว ขอโทษ และขอบคุณสำหรับทุกสิ่งนะ และได้ร้องไห้พร้อมกอดคุณน้ำแน่นขึ้นมาอีก พี่ไปแล้วนะ อย่าลืมไปเยี่ยมพี่ที่บ้านด้วยนะ สิ้นสุดคำนั้น ร่างของพี่ฟ้าก็ได้หายไป คืนวันนั้น คุณน้ำก็พลอยหลับไปพร้อมกับคราบน้ำตา ผ่านไปไม่กี่วัน คุณน้ำได้ไปงานศพของพี่ฟ้า และสวดอภิธรรมศพ พร้อมกล่าวขึ้นว่า หนูมาเยี่ยมแล้วนะ หลังจากนี้ก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างอย่ายึดติด และไปสู่ภพภูมิหน้าอย่างสุคติ เรื่องราวของคุณน้ำก็จบลงเพียงเท่านี้ สาเหตุการเสียชีวิต คาดว่าจะเกิดจากเครียดสะสม ด้วยนิสัยของเธอเป็นคนเก็บอาการ ไม่พูดไม่ระบายอะไรให้ใครฟัง ยิ่งสะสมเรื่อยๆ ก็ยิ่งเครียด อาจจะคิดสั้นแล้วโดดลงในน้ำเพื่อปลิดชีวิต ทั้งหมดนี้เป็นแค่การสันนิษฐานเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่องราวนี้ผมให้คะแนน หก เต็ม สิบ ผมว่ามันก็น่ากลัวและเศร้าไปในตัว เอาละครับ ใครที่ฟังจนจบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป